เอาเลยผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีรับสู่รายการ demonwhitegamingtv <laughs> เสียงนี้เริ่มไปแล้วนะฮะแล้ววันนี้นะฮะผมเราจะมาเล่นเกมจีบพี่แป้งนะฮะผมแป้งเอ็กแคร์นะฮะผมไม่ใช่แล้วพี่แป้งนะฮะผมพี่แกเป็นนัก cast เกมนะผมใครไม่รู้จักนี่คง ต้องไปดูนะผมอย่าลืมเลย สวัสดีครับ นี่อ๋อที่ผมมาทำเกมกับพี่แป้งนะฮะผมเพราะไม่มีอะไรทำนะฮะ ผมก็พยายามที่สุดแล้วนะถ้าต้องขอโทษด้วยนะงั้นก็มาเริ่มเรื่องกันเลยก่อนนะครับ หรือว่าเลยนะฮะว่าชื่อดีโดดีโดเนี่ยที่แบบตามตลาดปะนั่นมันอยู่ <laughs> นั่นมันดีโด โอเค เอาว่าอย่าลืมมากดไลค์กด sub กันด้วยนะฮะผมเนื้อเรื่องคุณกำลังเดินออกจากบ้านคุณยายเพราะเมื่อวานแม่กับพ่อ คุณไปต่างประเทศคุณเป็นนัก cast เกมมือใหม่ว้าวที่โดนพี่แป้งนัดไป cast เกมด้วยกันอะไรกันนี่ไม่น่าเชื่อเลยนี่ซึ่งคุณก็ชอบดูช่องของเธอจึงรู้สึกตื่นเต้นมากๆ cast เกมกับพี่แป้งนะพี่แป้งนะเฮ้ยระหว่างทางเดินอยู่คุณก็ได้พบกับพี่กิฟต์ระหว่างทางที่ไปพี่ ฮะบังเอิญเกินเลยปะเพื่อ cast เกมกับคุณจึงเจอกับพี่กิฟต์ปุริ อ้าวพี่กิฟต์สวัสดีครับ เอาว่าไงได้ยินว่าได้ cast เกมกับแป้งนี่ cast เกมดีๆด้วยนะขอให้โชคดีนะกัน ได้เจอพี่กิฟต์ปุริด้วยอะไม่เดินขอลายเซ็นเลย แล้วพี่ก็กิฟต์ก็เดินจากไปนะครับ ดังนั้นคุณก็ไปบ้านพี่แป้งเลยครับผมในที่สุดถึงสักที่เข้าไปแล้วนะ พี่แป้งอยู่ไหนอะผมต้องหานะ หาดูนะ ห้องน้ำชายตามเซเว่นด้วย น้ำชาย ใช่เหรอชั้นบนอะ สีม่วง สีม่วงอีกแล้วเหรอสีม่วงไม่น่าใช่สีแดงก็น่าจะเป็นพี่เอกสีชมพูสิพี่กิฟนะถูกด้วย ว่าไปเกือบไม่ทันแล้วนะฉันเกือบอับไปแล้วล่ะ วันหลังไม่เร็วกว่านี้นะ ขอโทษนะครับพอดีผมหลงทางนะครับ หลงทางสักไกลเลยเกือบไปห้องน้ำชาย <laughs> สีม่วงด้วย งั้นมาเริ่มอัดกันอัด ARK กันเลยแล้วกันนะ ครับพี่แป้ง Ark Survival ใช่แน่นอนครับ หลังจากนั้นคุณก็ cast เกมกันจนถึงเวลากลับบ้านของคุณอุ้ยมา cast เกมที่บ้านเลยเหรอไม่อยากจะเชื่อครับ หลังจากนั้นพี่แป้งก็พาคุณกลับระหว่างทางกลัวคุณหลงทางอีกแปลว่าเคยมาแล้วแน่เลย ฉันส่งแค่นี้นะงั้นฉันไปก่อนนะพรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนโรงเรียน โหเรียนโรงเรียนเดียวกับพี่แป้งเลยเหรอเนี่ย บายครับแล้วคุณก็เดินจากไป ก็ได้จืดชานิดนึงนะ เช้าวันถัดไปเช้า <laughs> โรงเรียนของคุณ คุณก็เดินชนกับผู้หญิงคนหนึ่งนั่นก็คือใครครับ ขอโทษค่ะ ผมก็ขอโทษเช่นกันนะครับอ้าวพี่แป้งเหรอครับสวัสดีนะครับมึงเอิญอะไรขนาดนี้นายเองเหรอสวัสดีจ้า ว้าว เสียงห้องเรียนหรือเสียงระฆังวัดไว้เนี่ย เสียงเรียนให้นักเรียนเข้าห้องก็ดังขึ้น ถึงว่าเสียงระฆังวัด งั้นขอตัวไปห้องก่อนนะครับ ฉันก็คงต้องไปห้องเรียนด้วยแหละนะ นักเรียนทุกคนการบ้านส่งได้แล้วไม่ทำเลยอะทำไมเนี่ยเรื่องของมึงโอเคคุณกำลังเรียนอยู่ก็ถึงเวลาเรียนแล้วก็เลิกเรียนการบ้านนะครูการบ้าน ไม่มีเลยหลังจากที่คุณเจอพี่แป้งที่โรงเรียนคุณก็กลับมา cast เกมกับพี่แป้งทุกๆวันหลังจากนั้นคุณก็สนิทกันจนถึงวันที่คุณได้นัดอัดเกมพีด้วยกันคุณจึงรีบมารู้ไหมฮะทำไมรีบมาครับเพราะว่ากลัวดึกแล้วแบบ นั่นแหละรู้เรื่องคุยกับพี่แป้งจนจบแล้วก็เมื่อจนมองไม่เห็นคุณไปด้านไหนเพื่อให้คุณแป้งชมคุณ ฮะ save ไปก่อนเลยเพื่อความปลอดภัย เอาเลยครับผม ซ้าย ซ้าย ว้าวซ้าย เก่งมากเลยขนาดพี่ยังเล่นนานกว่านี้เลยนะเนี่ยเก่งมาก พี่ยังเล่นนานกว่าหมายความว่าเล่นนานกว่านี้โอเค ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับเดี๋ยวชมสิ เฮ้ยไป พี่แป้งเหรอ ต้องร้านเกมดิ save ก่อน save ทุกวินาทีร้านเกม What อะไรอะ เล่นซ้ำ เล่นซ้ำ อะไรอะร้านเกม โอเคเก่งมากเลยนะ โอเคครับ ไปไหนดีไปสวนสนุก ว้าวคุณจึงมาสวนสนุกพร้อมกับพี่แป้งพี่แป้งก็พูดอะไรสักอย่างพูดอะไรครับบอกว่าสวนสนุกนี่ก็สนุกมากนะมันก็บอกว่าสวนสนุกไม่ใช่เหรอฉันอยากจะเล่นชิงช้าสวรรค์นะไปกันเถอะ ครับครับ ว้าวป๊อกกี้ เพราะคุณเหนื่อยแล้วจะถึงเวลากลับบ้านคุณก็ซื้อของมาฝากให้พี่แป้งคุณจะซื้ออะไร save ไว้ก่อนเลย พี่แป้งต้องสตรอเบอรี่ นะถูกด้วยครับแล้วพี่แป้งก็รับไปด้วยความเต็มใจแล้วคุณก็กลับบ้านไปเดทนะเนี่ยนี่ไม่ใช่เที่ยวเนี่ย จาก5 ปี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียนมหาลัยจนจบแล้วพวกคุณก็สนิทสนมกันมาก มีความสำคัญว่ากับเพื่อนแล้วคบกัน ดึงดึงดึง นั่นไง <laughs> ว่าแล้ว เสียงเพลงนี่ก็เข้ากับบรรยากาศนะ ไม่อยากจะเชื่อ ไม่นะพี่แป้งคุณได้ไปบ้านพี่แป้งแต่คืนนั้นมันมืดมากซึ่งเป็นวันเกิดของคุณโดยไม่มีใครรู้ ไฟสว่างขึ้น สุขสันต์วันเกิดนะ ขอบคุณนะพี่แป้ง ผมชอบคุณ ฉันก็ชอบเธอนะว้าวเขิน ได้สิครับ ได้สิครับมันความฝันกรรมโทษทีทำร้ายจิตใจ ต้องการอะไร ต้องการอะไรอะไรเนี่ยความฝันเหรอเนี่ย ไม่นะ อะไรกันอ๋อสวัสดีครับพี่แป้ง ปีนี้พี่อยู่มหาวิทยาลัยปีเท่าไหร่แล้วเหรอครับ ปี 5จ้ะ ผมปี 3อะครับ เสียงแบบ <laughs> กูฝันไปเหรอเนี่ยฉันว่าพวกเราไปเรียนก่อนดีกว่านะจะมีสัญญาณให้เข้าห้องเรียนแล้วล่ะ หลังจากนั้นคุณก็เข้าห้องเรียนตอนเย็น คุณโดนนัดไป cast เกมอีกแล้วนะกับพี่แป้งอีกแล้วนะคุณจะไปไหม ดูผลงานของคุณความจริงให้พักดูคลิปก่อนนะไม่รู้โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าถ้าโดนก็ชิงแป๊บ ฮะ จะไปไหม ไปสิ ไม่ไปเว้ยเบื่อไปสิรออะไร
โคมไฟทำไมมันถึง เต้นแบบนั้นนะคะพ่อ
ก็คอนไฟมันเต้นได้
ตืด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 
ติดติด
โคมไฟแม่งติดบั๊ก
คอนไฟติด <laughs> มันโยกย้ายใส่สะโพก
มันเต้นโยกใหญ่เลย
เย้เจ้ากะวกะวกะวกะ โหนี่มัน dubstep ชัดเลยครับเย้ พี่แป้ง intro น่ารักมากเลยครับ ตัวจริงเนี่ยน่ารัก
เอาล่ะพ่อกลับมาแล้วลูก
พ่อกลับมาแล้ว <laughs> ทำไมลูกเป็นงั้นเลย
ลูกทำอะไรอ่ะ
ลูกทำอะไรอ่ะ
ลูกทำอะไร
ลูกแค่มุม
โอ้ โหแค่
<laughs> ทำไมลูกหลบมุมงั้นเนี่ย
โอ้ นี่มันเบบี้
เบบี้ใหม่
ลูกเป็นอะไรอ่ะลูกเกิดอะไรขึ้น
ชิบหายแล้ว
เราได้ยอดมนุษย์มาแล้วดูนี่พ่อจะนั่งให้ลูกดูนะอะจื้อ
ยอดมัน
<laughs> ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Who is your daddy นะคะก็อยู่กับเคียวฮารุฮินะคะซึ่งเป็นเด็กน้อย
ไอ้กะมา for my daddy นะฮะ เด็กน้อยน่ารัก
สวัสดีครับ
มาได้ไงวะเนี่ย <laughs> โอเค โอเคครับเว็บโหลดนะฮะเว็บเกมเมื่อกี้นะฮะผม เป็นอะไรที่น่าสนุกเหมือนกันนะเกมไอ้กะแบบ for my daddy นะฮะผม ช่างเถอะ หลังจากนั้นที่บ้านของคุณรูปเดียวกับบ้านพี่แป้งพอดีขี้เกียจหา ช่างเถอะ <laughs> ตอนนี้เฮ้ยเมื่อไหร่จะเรียนจบนะจะได้ขอแต่งงานกับพี่แป้งเนี่ยเพราะเราชอบพี่แป้งนี่นะแต่เขาก็เรียนเก่งซะด้วยอ่ะ เสียงคนแปลกหน้า กูไม่เปิดเว้ย คุณรอดโจร หลังจากนั้น1 เดือนโจรก็มาหาคุณแล้วก็พยายามฆ่าคุณ ฮ่าฮ่าจำนวนที่กำลังมา จำนวนคิดเหรอ โคโลเซ จับเนาะเดี๋ยวนะจอมโกคิดมาจับกดได้ไงแอบเธอแอบ ควยตำรวจเอ้ย คุณตำรวจครับโจรมาจับมันทีดิ ได้ครับ โหมาจากไหนวะ <laughs> มาจากไหนวะ ชิปโจรพอเข้าเรื่องต่อกันดีกว่าขอบคุณมากครับที่ช่วยบอกให้เรารู้นะครับงั้นผมขอกลับก่อนแล้วกัน ชิปชี้ได้โดนจับแล้วฝากด้วยเถอะ ชิโดนจับได้ฝากไว้ก่อนเถอะชิโดนจับแล้วฝากไว้ก่อนเถอะอย่างนี้ดีกว่าดีนะเกือบตายแล้วไง ตัดฉากมาโรงเรียนวันต่อไป นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าวะเพราะว่าฉันเป็นห่วงแทบแย่เลยนะได้ข่าวมีโจรไปที่บ้านเธอน่ะ ว้าวพี่แป้งเป็นห่วงเราด้วยเขินแป๊บ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงหรอกนะ แล้วโจรโดนจับยังไงโดนแล้วครับจริงๆโดนแล้วนะ เล่น ยูโนยูโอนกับกันไม่นานแล้วพี่แป้งก็แทบไม่เสียใจด้วย เล่นสิ หลังจากนั้นเล่นเกมก็ถึงเวลาเรียนและถึงเวลากลับบ้าน วันนี้ฉันว่างนะแล้วก็หยุดเรียนแล้วนะจะไปไหนกันดีนะโอ้ ทำไมไม่รอดพ้นจากห้องน้ำชายในตำนานเซฟก็ได้อะ ห้องน้ำชายในตำนานด้านนอก ด้านนอกแล้วกัน ว่าแต่จะไปไหนดีอะ ไปญี่ปุ่นเหรอเพราะปิดเทอมอยู่แล้วดิว้าวตบมือ แป้งพาไปญี่ปุ่นเลยได้สิครับ งั้นผมจ่ายเองนะครับพอดีรวยนะไม่ต้องไม่จ่ายเองดีกว่าอย่าเถียงนะ ก็ได้ครับอุตส่าห์จะเลี้ยงนะเนี่ย ที่ญี่ปุ่นนะนี่หง เย้มาถึงญี่ปุ่นแล้ว ว่าแต่วิวสวยจังนะครับ ขอโทษครับภาพไม่ชัดจ้ะ มาซื้ออาหารกันดีกว่านะฉันหิวแล้วนะ งั้นซื้ออาหารกันดีกว่านะครับ ครับ หลังจากนั้นก่อนปิดเทอม7 วันคุณก็ไปเที่ยวออนเซ็นกันห้องแยกนะครับจะคิดลึกทำไมไม่เอาห้องรวม แป้งไม่ดี สบายจังเลยนะ เนื้อเรื่องจะมีต่อ EP 2จ้ะ Happy In ยังไม่จบ นะมีต่อภาค2โอเคครับเราจะไปต่อกันภาค2เลยนะครับนี่ไง กดเลย เล่นต่อภาค2เลยครับ เป็น part ไป สวัสดีครับเจอกันแอลนะครับ ขอดีนะฮะผมก็เล่นมาแล้วเมื่อกี้นะฮะคุณเคยเล่นใช่สิเล่นไปเลยเมื่อกี้ทดสอบหน่อยสิโอเคไป ออนเซ็น นะฮะ หลังจากนั้น ฮะ ผ่านไป2 เดือน แต่งงานนะคือแต่งงานอ๋อไปงานแต่งงาน โอ้โหคุณพี่บอกว่าอยากแต่งงานกับพี่แป้งจังเลยอ่ะไม่ได้เลยเนี่ย ใจเลยอ่ะอย่าเพิ่งออกไปนะ เอางานนี้ คุณจะบอกว่าที่ ไม่บอกไปรู้เลยเนี่ยโอเค งานแต่งงานของนางจุดๆกับนางจุดๆผิดไม่ออกไงเอาชื่อไปแทนนะ เอ๊ตบมือได้แต่งงานแล้วนะ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานแต่งงานนะครับ และฉันก็ขอบคุณด้วยนะครับ หลังจากนั้นอาหารก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะของคุณว้าวอร่อยจังเลยอ่ะอาหารพรุ่งนี้น่ะอ้าวพี่แป้ง <laughs> เอ้ยแต่ว่าพรุ่งนี้ก็เปิดเรียนแล้วนะครับอย่าดึกเลยนะ รู้แล้วจ้า แล้วก็กินอาหารอย่างอร่อยอร่อยจนถึงพิธีจูบนะฮะโอ้โหพิธีกรก็เดินผ่านมา คุณจึ้งทำไร ให้เงินบริจาครวยไงให้เลยครับ หลังจากนั้นมาที่โรงเรียน สวัสดีครับพี่แป้ง สวัสดีจ้าพรุ่งนี้หยุด X-Men นะจ๊ะไปเที่ยวที่ไหนกันดีนะ <laughs> 18บวก 18บวกเลยเหรอ ลองไหม ลองดิ ชี้ว่าแล้ว <laughs> แบดอิน โอเค เล่นซ้ำ ว่าแล้วว่าแบดอิน โอเค <laughs> สวนสนุกสวนสนุกสวนสนุก พวกเราก็ได้มาถึงสวนสนุกอีกแล้วเหรอ พวกเราถึงแล้วสินะ แต่ผมหิวแล้วอะสิ หาได้กินดีกว่า พี่ก็ว่าอย่างนั้นนะ งั้นไปหาได้กินกันเถอะ กินตับกันไหม ไม่ใช่แล้ว ผ่านไป2 ชั่วโมงเพิ่งได้กิน คนมันเยอะนี่นะ พี่แป้งไปเล่นเกมกันเถอะ หลังจากกลับมาสวนสนุกแล้ว งั้นไปเล่นกันเถอะนะ หลังจากนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมนะครับ ที่พาพวกเราอยู่ไหนกันเนี่ย ฉันก็ไม่รู้อ่ะ ตัวยาสลบระเบิดกับพวกเราหาทางออกที่นี่กันเถอะ เฮ้ ถ้าเจอกุญแจอ่ะ เปิดประตูได้แล้ว เย่ ออกมากันเถอะ ข้างนอกอะ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย เลือด ฉันว่าพวกเรารีบออกเถอะนะ มันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะ มาฉันสิ ไปอยู่กับฉันสิ มาตายด้วยกันสิ เฮ้ เสียงใครน่ะ รีบวิ่งไป ไปกันเถอะ มันเริ่มหลอนแล้วอะ วิ่ง น่ากลัวจังเลยอะ พี่แป้งพักก่อนได้ไหม พี่แป้ง แต่นี่มันต้องได้2คนนะ คุณก็พักกับพี่แป้งไงครับ พี่ขอบใจนะ ผ่านไป5ที เล่นกันต่อเถอะ โอเคครับ เราก็ไปชั้นล่างนะ ได้สิ ผ่านไป2ชั่วโมงพวกคุณก็เล่นเกมเสร็จ เหนื่อยจังเลย แต่ก็สนุกดีนะ ใช่ใช่สนุกมากเลยล่ะ ผมทำไม่ค่อยไหว อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เหนื่อย ผ่านไป5ปีพวกคุณเรียนจบ แล้วตอนนี้พิธีแต่งงานของคุณ ฮะ เฮ้ย แต่งงานแล้วเหรอ พวกเขาบอกให้จูบงั้นเหรอ เธอจะจูบไหม จูบ จูบ Happy in พวกคุณก็แต่งงานกันอาจจะมีชีวิตหลังแต่งงานก็ได้นะ EP 3 EP 3 ต่อครับ yeah ต่อเลย เราต้องทำการต่อเนื่อง กำลังมัน คิดถึงพี่แปง วันนี้ไม่มีอะไรบ้างนะครับ แค่ถามว่าทุกคนว่าจะไปไหนตอนแรกๆก็โตเกียว ชายหาดหรือในป่า และครั้งที่2เนี่ยมึง spoil อย่างนี้เลยเหรอ ครั้งที่2ไปทะเลตลาดงานศพขอร้องอย่าเอาอันนี้ ถ้าเป็นอนิเมะผมจะเลือกว่าจะเป็นอนิเมะอะไรก็ได้นะ ผมได้เลือกว่าให้เอาเรื่องใหม่หรือไม่ และอาจให้ตัวละครไหนมีบท ใครจะเป็นตัวละครตัวใหม่ ตัวผมเอง อะไรอ่ะ What อาจจะเป็นในเรื่องดำเนินการมีหื่นมากๆโรแมนติก ยังไงก็เรียกน้ำตาบ้างนิดหน่อย ตอบมาในคอมเมนต์ผมจะเลือกที่ดีที่สุดละบาย ฝากด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ EP 3ด้วยนะครับ อ๋อ คุณยังไม่ทำใช่ไหมครับผม โอเคครับ สำหรับเกมจีบพี่แป้งนะครับผม จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม จุ๊บๆนะครับผม อย่าลืมไปดูพี่แป้งกันด้วยนะครับ น่ารักและฟุ้งฟิ้ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบายจ้า